สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน โดยโค้ชเจฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรไงเซอร์จิมคำขาดผีต้องลุยบอลยุโรปในช่วงปีหน้านะ เมื่องานนี้ทางของฝั่งทอล์กสปอร์ตสื่อเจ้าดังรายงานข่าวบอกว่าเซอร์จิมแรดคลิฟผู้บริหารของฝั่งแมนยูยื่นคำขาดถึงบรูเบนอาโมริมว่าจะต้องพาสโมสรไปเล่นฟุตบอลยุโรปให้จงได้ในฤดูกาลหน้าโดยปีศาจแดงจบฤดูกาลที่แล้วอย่างน่าผิดหวังด้วยการมีเพียงแค่ สี่สิบสอง แต้มรั้งอันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนและทีมก็ทุ่มเงินก้อนโตในการเสริมทีมโดยเฉพาะแนวรุกที่ถูกมองว่าเป็นปัญหาด้วยการดึงตัวทั้งมาเทอุสคุนยา บราอันเอเบโมและก็เบนจามินเชสโกเข้ามาร่วมทีมอย่างไรก็ตามผลงานในช่วงออกสตาร์ทยังคงน่าผิดหวังชนะเพียงแค่นัดเดียวในเกมกับเบิร์นลีย์แถมยังต้องรอให้ได้จุดโทษในช่วงทดเจ็บกว่าที่จะคว้า สาม คะแนนแบบขืดจับแถมยังต้องตกรอบคาราบาวคัพด้วยการแพ้ทีมระดับลีกทูอย่างกรินช์บี้ส่วนนัดล่าสุดไปโดนคู่ปรับร่วมเมืองอย่างคณะของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจยับเยินไป ศูนย์ต่อสาม จากการรายงานข่าวของทอล์กสปอร์ตระบุนะว่าเซอร์จิมที่ได้คุยกับอาโมริมนั้นในระหว่างที่มาที่แคริงตันมวลพระราชบดีที่ผ่านมาเชื่อว่าแมนยูมีทีมที่แข็งแกร่งและก็สามารถจบในอันดับท็อปโฟร์ในครั้งนี้ได้หลังทุ่มเงินก้อนโตในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้การกลับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังไม่ใช่เป้าหมายในฤดูกาลในครั้งนี้ก็ตามทีนะ โดยถึงกระนั้นผู้บริหารคนดังก็แจ้งกับนายใหญ่ชาวโปรตุเกสอย่างชัดเจนเลยนะว่าจะต้องพาทีมไปเล่นฟุตบอลยุโรปในครั้งนี้ให้จงได้ในฤดูกาลหน้าซึ่งหากว่าล้มเหลวมีโอกาสสูงมากเลยนะที่จะโดนปลดจากตำแหน่งโดยแมนยูเตรียมที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงวันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะเซอร์จิมก็ได้กล่าวเอาไว้เช่นนี้ว่าต้องไปให้จงได้ถ้าไปไม่ได้ก็โดนไล่ออกอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ หายังไงงานนี้อาโมริมย้ำชัดเจนไม่เปลี่ยนแผนการเล่นกับแมนยูแม้ว่าโป๊ปจะโน้มน้าวก็ไม่เป็นผลในครั้งนี้หรอกนะซึ่งโรเบนอาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูยืนยันแล้วเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงแผนการเล่นของทีมที่ใช้หลังสามแม้แต่ว่าสภาพสันตะปาปาก็โน้มน้าวใจเขาไม่ได้โดยแมนยูออกสตาร์ทซีซั่นด้วยฟอร์มที่น่าผิดหวังด้วยการมีเพียงแค่สี่แต้มจากทั้งหมดสี่นัดในลีกอยู่อันดับที่สิบสี่ซึ่งก็เป็นสถิติเริ่มต้นฤดูกาลที่ย่ำแย่ที่สุดในรอบ สามสิบสาม ปีจากฟอร์มที่เกิดขึ้นทำให้แผนการเล่นหลังสามของอัมบริมโดนวิจารณ์อย่างมากทว่าเจ้าตัวนั้นยืนยันแล้วว่าจะไม่เปลี่ยนแท็กติกดังกล่าวอย่างแน่นอนล่าสุดเฮดโค้ชในวัย สี่สิบ ปีกล่าวในเรื่องนี้อีกครั้งพร้อมย้ำว่าแม้แต่สันพระสันตะปาปาก็โน้มน้าวเปลี่ยนใจเขาไม่ได้หรอกนะไม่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 มีใครทำให้ผมเปลี่ยนแผนการเล่นแม้แต่พระสันตะปาปาผมก็ไม่เปลี่ยนนี่คือผลงานของผมนี่คือความรับผิดชอบของผมนี่คือชีวิตของผมดังนั้นแล้วผมจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นในครั้งนี้อย่างไรก็ตามอัลโมริมได้ให้เหตุผลเพิ่มเติมถึงการยืนหยัดในแท็กติกในครั้งนี้ ด้วยตนเองแล้วบอกว่าถ้าผมเป็นผู้เล่นและมีโค้ชที่ท่ามกลางแรงกดดันมากมายและก็ผู้คนทั่วโลกพูดว่าคุณต้องเปลี่ยนระบบและก็พูดว่าผมจะเปลี่ยนพวกเขาเองก็จะมองมองมุมในที่แตกต่างออกไปทุกอย่างสำคัญเมื่อคุณคิดถึงผลกระทบที่การตัดสินใจที่มีต่อทีมผมทำสิ่งต่างๆมากมายตามวิธีของผมเองผมหวังว่าจะมีเวลาเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันจะเป็นวิวัฒนาการอย่างแท้จริงในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้อาโมริมก็ยังคงเชื่อมั่นสุดประดานะฮะว่าแผนของเขา work ที่สุดแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อเซอร์อเล็กกุนซือตำนานแมนยูในวัยใกล้ แปดสิบสี่ ปีเผยความทรงจำที่อาจจะเริ่มเลือนลางแต่ว่าไม่เคยลืมเรื่องของฟุตบอลในครั้งนี้นะโดยแม้จะอายุปาไป แปดสิบสี่ ปีแล้วป๋าเฟอร์กี้ก็ยอมรับนะว่าความกังวลใจเรื่องความจำแต่ว่ายืนยันแล้วว่าเมื่อเขาพูดถึงฟุตบอลเขายังคมเข้มเหมือนวันวานอย่างแน่นอนโดยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมแมนยูในวัย แปดสิบสาม ปีเปิดใจถึงชีวิตหลังสูญเสียภรรยาเรดี้เคชี่คู่ชีวิตที่ครองรักกันมามากกว่า ห้าสิบแปด ปีซึ่งจากไปในปี สองพันยี่สิบสาม โดยยอมรับนะว่าเคยเผชิญกับความโดดเดี่ยวอย่างหนักก่อนตัดสินใจปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่เพื่อจะก้าวข้ามเวลาอันยากลำบากที่เกิดขึ้นหลังภรรยาเสียผมใช้เวลาอยู่บ้านมากเกินไปจนรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่กับตนเองเซอร์อเล็กได้เผยกับ บี บี ซี ผมจึงย้ายไปอยู่ในบ้านชนบทข้างๆลูกชายแต่ผมรู้ว่ามันยังคงไม่เพียงพอผมต้องหาสิ่งอื่นๆทำให้ไม่ใช่แค่นั่งดูทีวีทั้งวันเลยเลือกที่จะออกเดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียฮ่องกงและก็บาห์เรนการเดินทางและก็การทำกิจกรรมการกุศลเกี่ยวกับผู้ป่วยสมองเสื่อมช่วยให้ตำนานลูกหนังรายนี้พบความหมายใหม่ในชีวิตคุณต้องทำให้ตนเองไม่ว่างนะการทำงานกับกลุ่มช่วยเหลือผู้ป่วยสมองเสื่อมช่วยผมได้มากและผมก็สนุกกับมันจริงๆความทรงจำกับฟุตบอลยังคงชัดเจนอยู่เสมอแม้ยอมรับเลยนะว่าทางด้านของความกังวลใจเรื่องความจำนั้นเป็นสิ่งที่คนใกล้วัย แปดสิบสี่ ปีหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าเซอร์อเล็กก็ย้ำเองเลยนะว่าเมื่อพูดถึงฟุตบอลเขายังคมเข้มและก็คมชัดเหมือนเดิมเมื่อถึงจะอายุเท่านี้แน่นอนว่ามันก็มีความกังวลใจอยู่บ้างว่าความเป็นเจ้าของของเราเนี่ยจะแข็งแกร่งและแข็งแรงมากพอหรือไม่เมื่อคุณเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลความจำเป็นทุกอย่างมันอยู่กับที่ผมอยู่เสมออดีตกุนซือผู้พาแมนยูคว้า สามสิบแปด แชมป์ตลอด ยี่สิบหก ปีได้กล่าวในครั้งนี้ แม้บางครั้งผมจะลืมเรื่องของเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่เคยลืมเรื่องของฟุตบอลในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ โดยปัจจุบันเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันยังคงเป็นแขกประจำใน ของเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะและก็ใช้ชีวิตบั้นปลายด้วยการอ่านหนังสือแก้ปริศนาอักษรไขว้รวมไปถึงการร้องเพลงแต่ว่าสิ่งที่เขาย้ำชัดที่สุดก็คือความทรงจำอันเป็นนิรันดร์กับวงการลูกหนังในขณะนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้นะผมรัก ลูกหนังมากกว่ารักเมียซะอีกนะฮะแต่เขาเชื่อเมียเพราะต้องการความสงบสุขในชีวิตสุดท้ายตอนนี้ก็ต้องหาเป้าหมายใหม่ตามสไตล์เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงคู่แห่งการเสมอเกร็ดก่อนเกมแมนยูจะเปิดบ้านรับเชลซีเย็นนี้บิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกโดยการนี้จะสินเสมอกันอีกครั้งในครั้งนี้หรือไม่นะฮะเมื่อแมนยูเตรียมจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดดวลเชลซีในวันเสาร์นี้เผยสถิติสุดเข้มขลังไม่แพ้คาบ้านต่อสิงห์บลูมานานกว่า สิบเอ็ด ปีแล้วแต่คู่นี้ก็ยังครองสถิติเจ้ามากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกมากถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้งโดยช่วงสุดสัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษบิ๊กมีบิ๊กแมตช์หลายคู่ด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือเกมที่แมนยูจะเปิดบ้านเจอกับเชลซีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนี้โดยเราเองจะมาพูดถึงเกร็ดเกี่ยวกับเกมเกมนี้กันสักหน่อย โดยกันนี้เรามาดูกันที่ในเกมพรีเมียร์ลีก สิบสอง นัดหลังสุดที่แมนยูเปิดบ้านเจอกับเชลซีนั้นเจ้าถิ่นไม่แพ้เลยสักนัดเดียวโดยแบ่งเป็นการชนะไป ห้า เกมเสมอไป เจ็ด หนส่วนครั้งสุดท้ายที่ปีศาจแดงแพ้คาบ้านให้กับสิงห์บลูเกมลีกต้องย้อนไปถึงช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบสาม ที่เจ้าบ้านแพ้ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง หากนับตั้งแต่พรีเมียร์ลีกเริ่มเกมการแข่งขันเมื่อฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าสอง ถึง หนึ่งเก้าเก้าสาม เป็นต้นมาเชลซีก็ไปเยือนแมนยูในลีกไปแล้วมากถึง สามสิบสาม ครั้งแต่พวกเขาเองก็ได้ชนะชนะกลับมาบ้านเพียงแค่ หก หนคิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดถือเป็นสนามที่เชลซีไปเยือนในลีกและก็มีอันตรายที่อัตราการชนะต่ำที่สุดนะฮะถ้านับเฉพาะสนามที่พวกเขาเคยไปเยือนอย่างน้อย สิบ นัดในครั้งนี้โดยแม้ว่าเชลซีจะเป็นทีมที่ทีมใหญ่ทีมหนึ่งแต่พวกเขาเองก็ไม่ชนะแมนยูในเกมลีกได้อย่างน้อยสองนัดติดต่อกันมานานแล้วโดยครั้งล่าสุดที่เคยทำแบบนั้นได้ก็คือสามเกมติดในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันเก้า จนถึงช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็มีโอกาสจะทำแบบนั้นได้หลังจากที่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานั้นเคยพิชิตแมนยูไปแล้ว หนึ่งต่อศูนย์ ในหน้าประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกเองก็ไม่ได้มีโปรแกรมไหนอีกแล้วที่จบลงด้วยการเสมอกันไปมากกว่าเกมระดับระหว่างแมนยูกับเชลซีหลังจากที่พวกเขาเองนั้น เจ้ากันไปมากถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้งโดยในจำนวนนั้นมีทั้งหมด สิบสี่ เกมที่เกิดขึ้นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยซ้ำไป โดยหลังจากที่เคยเปิดบ้านชนะเบิร์นลีย์ไป สามต่อสอง ทำให้ตอนนี้แมนยูนั้นมีโอกาสชนะเกมลีกในบ้านของตนเองอย่างน้อย สองนัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งถ้าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะฮะบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้ลงสนามให้กับแมนยูในเกมเกมนี้จนมีโอกาสทำให้เขาได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่ สองร้อย พอดิบพอดี ซึ่งเขาก็จะถือว่าเป็นนักเตะแมนยูคนที่ ยี่สิบ นะฮะที่ลงเล่นให้กับทีมแต่หลักนั้นในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ